ครับพี่น้อง วันนี้มาชมตั๊กแตนพี่น้อง อีก 2-3 วัน จับโตขายได้พี่น้อง มันกำลังสิคบกันไข่ พี่น้องสนใจ ติดต่อได้เด้อ ทางฟาร์มตั๊กแตนเฮา ใกล้เคียง ใกล้เคียง เขตตำบลหนองแก ขายบ่แพงพี่น้อง ขายบ่แพง 3 ขีด 100 พี่น้อง 3 ขีด 100 ตั๊กแตนเฮา แต่เดี๋ยวนี้บ่ทันเอาออกดอก มันบ่ทันได้แข็ง บ่ทันได้ไข่ปานใด รออีกบ่กี่วันก็สิไข่สิแข็งแล้ว ไข่แล้วจับเลย บ่ต้องเอาไข่พี่น้อง อันนี้คือเฮาเลี้ยงขายโตอย่างเดียว ซุมเอาไข่ต่างหาก พี่น้องสนใจ ทักมาได้ ถามมาได้พี่น้อง ทางเบอร์โทร 0610584377 พี่น้อง ฟาร์มตั๊กแตนอยู่ทางพี้ละ ทางเขตตำบลหนองแกละพี่น้อง บ่ได้ถามข่าวพี่น้องผู้เลี้ยงตั๊กแตนนำกัน ธุรกิจเฮาไปได้ดีบ่พี่น้อง เป็นในการตลาด ไข่ก็คือสิบ่ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดไข่บ่ได้ขายดอก ไข่คือคันบ่มีก็ยืมกันมาเพาะมาเลี้ยงไป แทนกันไป ว่าเดี๋ยวนี้ตั๊กแตนมันหลายแล้ว ผู้ใดก็มีหมดทุกคนแล้ว เดี๋ยวพอได้กินได้อยากได้ขาย ได้กินก็ได้ขาย อย่าลืมหาหญ้า ปลูกหญ้าให้มันพี่น้อง หญ้าหวานอิสราเอล ต่อไปบ่มีใบอ้อยเลย บ่กินใบอ้อย เดี๋ยวตะกลาง ผมเลยไปเอาใบหญ้าหวานอิสราเอลมาให้ซุมปลูกใหม่ๆ ตั๊กแตนก็เพิ่งเริ่มคมครับ ไล่บินพี่น้อง ไล่บิน ครับ สิพอได้ขายอยู่ดอก พอได้ใช้ได้กิน เลี้ยงกินพี่น้อง เลี้ยงง่ายๆ เลี้ยงง่ายๆ เลี้ยงแบบสำบาย 45 มื้อ จับขายจับกินได้ แข็งดี เลี้ยงง่าย บ่เลี้ยงยาก คืองัวคือควาย ขายกัน 3 ขีด 100 พี่น้อง ขายถูกๆ บ่คือแต่กี้ แต่กี้ขายฮอดขีดละ 50 บาทพี่น้อง เดี๋ยวนี้ 3 ขีด 100 สนใจทักมาได้ โทรมาได้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ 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 เอาไว้แค่นี้ล่ะพี่น้อง สนใจทักมาได้ครับ